ของหนูล่ะ
อุ้ยมันเยอะไป เอานู้นมา หนูไม่อยากเห็น
ขอการุญยฆาตมดนะ
อรุณยฆาตไม่ใช่เหรอ ทารุณกาศ
ใครสอนภาษาไทยมึงวะสอนมอต้นอะ
อย่าไปโทษครู
ก็อยากเปลี่ยนชื่อวะอ๋อคำว่านีเป็นกรี เป็นกาลากิรี อานากิรี นากากิรี กาลานี อ๋อกาลากินี
เออ
กูจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปะ
มา
กูคันซิ่งซีก คันครึ่งซีก คัน ครึ่ง
โซ่
ซีก ตอนเลิกงานที่กูทำงานในโรงพยาบาลอะกูเลิกงานเสร็จปุ๊บใช่ไหมกูเดินไปเซเว่นจะไปซื้อเหล้ากูลืมไปว่าเซเว่นในร้านเหล้าไม่มีใคร กูเหมือนแม่หญิงการะเกดปะ ความเงียบที่ดังที่สุด
มันเปลี่ยนเรื่องไวไปปะ
สมองกูเร็วเกินไปมั้ง
ไม่มี
เหมือนที่กูไปถามลุงนิดอะลูกนี้คือลูกอะไร ลูกไหน เนี่ยลูกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสีม่วงๆเนี่ย ลูกไหน สีม่วงๆเนี่ยมันคือลูกอะไร ที่มันเหมือนเชอรี่เนี่ย ก็ลูกไหน อ๋อชื่อลูกไหนเหรอ
แล้วถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เบนนะถ้ามันเข้าใจตั้งแต่ทีแรกอะไม่ใช่มันแน่นอน
มีเขา